อันนี้เจ้าว่าน้องปันตุมาแต่งงาน ผมได้ไม่ได้ได้รำหน้ากองยาวสักทีไอ้ แรงต่ำเจ็ดแม่ไม่ได้รำกองยาวนี่ ใช่แล้วนี่ มึงรู้หรือไม่อย่างนี้มันแรงไม่ได้ ใช่ครับ มันจีผม นายจีผมไอ้แม่ไม่ได้มาไงเป็ด นะตามที่ ไม่จีผมปื้อ รอเลี้ยนกูอย่าแตดแม่อ๋อไอ้จอง อันใจมาขึ้นหน้าได้กู เออ รอเลี้ยนกู กูรอแย่ได้มึงนี้ รู้ตั้งรู้ว่าพอกูตายกองยาวมารอเลี้ยน จัดเลย อ๋อ เนี่ยเออจองเออกูไม่รู้วิเดียวว่าผมมึงตายกองยาว กูมามีบาปมาจ้องไม่รู้วิเดียวจริงไง แล้วมาแรงบาบา อ่านอ่านน้ำตามตายออกกันแล้วกู พอน้ำตาตื่นบ้าใจอ่ะคิดถึงพ่อ แม่ได้ได้พ่อมึงตาย ได้กว่าไงที่ คือปันเดเนน พอกูวันแก เป็นคนที่จอบต้นรักต้นรวมอ่า ซึ่งกับกองยาวนี่แก แกจอบ พอมึงชอบกองยาวเออ ถ้าได้ยินกองยาวที่ไหนพอกูรำมวนทูนบอกกัน วันก่อนไปวันก่อนไปตรงเพชรมึงจะไหม พอไปกลางตรงนั้นก็ทำบ้านก็ ซึ่งการทำบ้านนั้นก็ออกปากก้นเลยมาซึ่งทำบ้านไม้ ก็ตีตะปูตีกองก็กัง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 กองกัง พอกูนึกว่ากองยาวแกรำมวนตุ้นเยอะ อ๋อน่าอำนาจกองยาวจักเจ๊กกันแล้วนะเออ พอกูทำใจไอ้แจ้งให้นี่กับไอ้กองยาวมึงกินเล่ไปเจอรถเครื่องที่นะตีตั้งตั้งรถกล้วยรถกล้วยมาปอดีเรื่องไอ้ไอ้อันรถกล้วยดังปองปองปองพอกูนึกว่ากองยาวแกลงยาวเครื่องรำมันแบบ นั่นเออ ถึงปันเดเนนที่มันเกิดเหตุอ่านเนตบอกกูหลายกว้างเนตต้องกว้างไม้ ต้องกว้างนะครับกุ้งกว้างครับเอ คือมันปันเดเนนวันนั้นวันที่เกิดเหตุ พอดีพอกูเป็นคนจดอ่านต้นรับต้นรวม แกทำเป้นี่ ไม่ไหวเกี้ยงคืนอาบน้ำปอกเปล่าพอกูทำตั้งเป้อ่าน ถึงวันที่เกิดเกิดเรื่องวันนั้นก็ตอดปาทิ้นในวัด ตอดผ้าป่าเฮ้ยเด่น อะไรอาจจะช่วยบ้างเลยเด่น กู บางทีแต่ลองจ้องเอ จึงยังปันปื้อ พอดีวันนั้นก็ตอดทิ้นในวัดอ่า พอก็ตอดทิ้นพอกูอยู่ไหนอ่ะไปเดี๋ยวกูจะมืด ไปช่วยเขาในในวัดอ่าน ตึงที่นี่บทจักปักอันเลยบอกกลางวัน ก็เอติน เอตินเออ พอเอตินตั้งปงปงเจงหุ่นหุ่นเจงหุ่นจับปึงเจงหุ่นไอ้ไรกองยาวพี่ไอ้มึงอะ กองยาวไร ทำไมอ่านวัดก็จะได้ใจจะได้ตี ซึ่งแม่กูได้ยินปานนั้นแม่กูฮ่าเสียตาเลยเนี่ยตัวคือ ไปแต่วัดตลก ไปเล่ตอนเดียวถ้าว่า พอมึงจะรำกองยาวขึ้นหลาปฏิคน อย่าให้ผมรำไปหลาวัน กูก็เจอกับแม่ก้าวัด พอสักพักกูไปเห็นฮะพออยู่ไปเปล่า <laughs> ไปปลื้อไปปลื้อ กันฟ้าพออยู่ไปเปล่าไม่ติดกันว่าพอไอ้แกดำไม่ติด แต่สักเดียวใจอะไรมาตอนทิ้นหนึ่งลาวไอ้แกไอ้ กระบวนนี้กันได้ มาร้อยมองมองตึงมองมองตึงมองจับปองตึงมองมองตึงมองจับปองตึงมองให้มองตึงมองจับปองตึงให้ กูจำจำตีได้เนี่ยเด้อว่าป้าจุบที่ว่ากูวินอยู่บนใต้ก้อยเนาะ จอยอำนาจที่มันมันนี่เนี่ย พอเล่เล่ไปจากตามหน้ากูไม่ตีเอาปลือ ใจไม่รู้ปานลงเลยเด็ก กูก็ว่างเก็บใบจากอยู่มั่งมือก็ปรำอ้ามาก้อยมาก้อยป้าจุบที่วินมันได้ก้อย จักพักได้ยินเสียงดีกลางอำนวยกองกองอำนวยขานเฮ้ เด่นช่วยๆได้เด่น จักพักได้ยินเสียงกองอำนวยการก็ประกาศ ใครประกาศน่ะเศร้า ไอ้เจ้าแกเป็นพิธีกรกดร็อกกินเล็กมาเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมเนี่ยเห็นอะไรไหม บ้า ได้ยินเสียงก็ประกาศว่าตอนนี้นายทองมาอยู่ในวัดหรือไม่ ถ้าว่านายทองมาอยู่ในวัดให้มาที่นี่ด้วยด่วน พอว่าพอนายทองขึ้นปลาแล้วยินเสียงกองยาวแล้วปล่อยมือพลัดต้นปลาตายแล้ว พอมึงยำกองยาวบนไฟเปล่าเออ กูจัดเลยเนอะเสียใจเสียใจไปดีใจเสียใจปลือ แต่นั่นเลยเนนโม่ก็เลยกินแมนเลยกินกู เลยกินมึงเออ หม้อว่านายต้องจงระวังให้ดีละ พอได้ไหมนายต้องจะตายโดยเปล่า อ่อนหม้อเล่แบบนั้นเออ กูไม่เจียมึงจะไหม ว่าพอว่าพอแม่กูตายกับเปล่า ถึงวันนั้นเลยเนนมันเกิดเรื่องอีกอีกเรื่องมาแล้วใช่อะ ก็ดีวันนั้นมันครบวันร้อยครบร้อยวันเออ มันครบร้อยวันพอ ถึงกูออกออกไปลาด ไปจำไม่ได้ไปซื้อของมามาทำบุญร้อยวันพอ กูออกไปลาดมึงจะไม่ได้เหนียวเหนียวมาต้องหน่วยเรียนต้องโลอ่ะ เรียนเรียนต้องหน่วย เหนียวต้องโลเออเรียนเจ๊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  พอได้นี่เรียนมาร่องน้อยกับเหนียวร่องโล มึงชื่อหลักหอก หูบาด พ่อก็กูได้มาถึงมาถึงบ้านกูว่าแม่ อันต่อเจ้าก็ประวัติพร ทำน้ำตีเรียนกันดีว่า ถึงแม่ว่าแล้วทำน้ำตีเรียนหมอมันตุกได้เปล่าอ่า อะไรอย่างมัน กูว่าไม่ปลื้มแม่ก็ได้เปล่าขึ้นแม่ขึ้น แม่ว่าไม่ได้ลูกต้องไม่ได้ลูกเออลูกต้องขึ้นเปล่าไม่ได้เดี๋ยวอีตายมันผอมเหล่าอ่านอ่ะแม่แกว่ากูพอดีว่ากูลูกใจต้นเลยนี่ลูกลูกต้นลูกต้นกราบกราบก็เจย ถึงแม่แกอ้วง กูว่าไม่ปลื้มแม่เออต้นหน้าได้ต้นตั้มไม่ปลื้มค่อยค่อย ถึงแม่เอาแล้วไม่ค่อยในอะโลก กูว่าไปบ้านตาตอกบ้านตาตอก แม่กูไปก้อยมาให้เต้เด้เจ้ากอเจ้ากำเนนจอยพ่อมาถึงมึงว่าไม่มีความพอดีเลย เปล่ามันรุ่งฮาว่า แต่เดี๋ยวนี้ไม่ก้อยรุ่งกาว่า <laughs> พ่อว่าไม่ก้อยรุ่งกาว่ากูว่าแม่ก้อยเพื่อนนี่แม่ผมไม่ก้อยรุ่งว่าเปล่า แต่แม่กูชอบวิศวะเนี่ย แม่แกคิดคำนวณบวกแล้วกูนั่นอย่างชัดเจน แม่มันคิดว่าปื้อปันนี้ว่าลูกเออขุดบ่อลงก้อยตลก อ่านแม่กูปัญญา แต่ท่านเจ้าปลามาควันไม่ดีว่าอ๋อเสียเวลานี่เสียเวลา ขุดขุดบ่อดีว่าขุดบ่อดีว่า เออเอาเอาปัญญาใจก็แล้ว พอขุดได้แล้วกูลงไปก้อยพอก้อยเจ็ดแม่ว่าปันนี้ว่าเนี่ยต้อง ในเมื่อนั้นนั่นก็ก้อยแล้วก้อยไม่ตลก ว่าได้ขุดตาตอกก้อยตาตอก ขุดตาตีนก้อยตาตีนขุดตาว่านอนก้อยตาว่านอน พอขุดตาออกแม่ตายลาว เอ้าตายทำไมอ่ะเติ้งกะบาเนี่ยบ่ระโพนเนี่ย ปามปลกได้จักตีเดี๋ยวเลยจ้ะ กูเสียใจเลยเด้อเสียใจ